<sighs> ไม่รู้จะพูดยังไงได้แต่ถอนหายใจ พอเป็นเรื่องที่จะพูดกันเนี่ย
<laughs> มีอะไรน่าหนักใจ
<chuckles> หนักใจคือยากแล้วก็เป็นปัญหาที่ทุกคนไม่รู้ว่ามีปัญหา
เป็นปัญหาที่ทุกคนไม่รู้ว่ามีปัญหาอยู่ใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ตัวว่ามีครับ
เรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับเรื่องเงินของเราเนี่ยแหละครับ ประมาณการค่าใช้จ่าย
โอ้
อ่ะไม่เคยทำไม่เคยประมาณ
ประมาณการ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะพอถึงเวลาค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันมาแบบที่ไม่ได้เตรียมตัวใช่ไหม
ใช่ โอ้
อยู่ๆค่าเทอมมาอยู่ๆประกันรถมาอยู่ๆประกันชีวิตมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
<laughs> ปรับมาแล้วเอ้ยเราเอาที่ไหนวะมันก็มีปัญหาอยู่เรื่อยๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
วันนี้เราเลยต้องมาคุยกันว่าจะวางแผนการเงินเรื่องแรกที่ต้องทำให้ได้คือต้องประมาณการค่าใช้จ่ายให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
นะครับมาดูกันวันนี้ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้หรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
มาคุยกันถ้าจะเขียนประมาณการค่าใช้จ่ายในปีนี้คือปี 2024 ส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยในการประมาณการมันจะแยกได้เป็น2ส่วนใหญ่ๆส่วนแรกก็คือส่วนที่เหมือนกับปี
ครับ
2023 นั่นแหละ
อืม
เหมือนเท่ากันหรือใกล้เคียงกันเช่นอะไรยังกินเหมือนเดิมไหมเรายังกิน3มื้อไหม
<chuckles>
ถูกไหม
เฮ้ย บางคนทำ IF หรือหดลงมาเหลือ2มื้ออาจารย์เดี๋ยวนี้
ถ้าอด2มื้อก็เขียนใหม่เลยนะจากปีที่แล้ว3มื้อปีนี้เขียน2เลยครับ
2เนี่ยอาจจะแพงขึ้นก็ได้นะ <chuckles>
ใช่เวลาที่กินอาหารคลีนทั้งหลายนะต้นทุนแพงอ่ะปัญหากินลำบากนะใช่ไหม
โอ้ทำเองก็เหนื่อย <chuckles>
กินง่ายๆกับเรานี่60-70 บาทแต่พอจะกินเป็นคงเป็นคลีนโอ้โหปาไปเป็นร้อยนะ
อืม
ใช่ไหมก็ประมาณการมาก่อนว่าอาหารยังกินเหมือนเดิมไหมล่ะต่อมาคืออะไรไหมครับพวกที่ไม่น่าจะเกินเดิมแน่ๆประกันสังคม
อืม
ยกเว้นเงินเดือนปรับจาก 13,000 14,000 เป็น 15,000 อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเกิน 15,000 ขึ้นมาแล้วนะมัน750ต่อเดือนเท่าเดิมแหละก็คือ 9,000 ต่อปียังเท่าเดิมถูกไหมถ้าเงินเดือนไม่เพิ่มพวกกบข Provident Fund ก็น่าเท่าเดิมแต่กบขนี่เพิ่มแน่เพราะเงินเดือนข้าราชการโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่โดนลงโทษมันจะเพิ่มแต่ถ้าเงินเดือนเอกชนบางทีปีนี้เจ้านายก็จะบอกว่าขอบคุณนะที่ทุ่มเทมาให้กับองค์กรตลอดมาแต่เนื่องจากองค์กรของเราประสบปัญหากับวิกฤตเศรษฐกิจดังนั้นเงินเดือนที่จะขึ้นให้ขอตาไปก่อนนะอันนี้แบบถ้ามีตัด Provident Fund ก็เท่าเดิมไหมพี่
ขอตะไว้ก่อนแต่ออกรถใหม่ <chuckles> ขับมาโชว์ลูกน้องวิ่
<laughs>
<chuckles>
ค่าผ่อนบ้านเท่าเดิมไหม ถูกไหมค่าผ่อนบ้านค่าเช่าบ้านถ้าเจ้าของว่าไม่ขึ้นก็เท่าเดิมถูกไหม
อืม ใช่ครับ
ผ่อนรถแบบนี้ก็เท่าเดิมแต่ที่ผ่อนสินเชื่อส่วนบุคคลทั้งหลายนอกระบบในระบบเท่าเดิมไหมเหมือนบัตรเครดิตกรณีจ่ายขั้นต่ำนะคือบัตรเครดิตเนี่ยประเมินไว้เฉพาะกรณีที่เวลาเราจ่ายขั้นต่ำเพราะว่าในคนไทยส่วนใหญ่ใช้บัตรเครดิตใน100คนเนี่ยเกิน
อืม
60-70% มันจ่ายขั้นต่ำอ่ะมันไม่ได้จ่ายแบบเช่นรูด 40,000 จ่าย 40,000 รูด 8,000 จ่าย 8,000 ไม่ใช่ไงรูด 8,000 จ่ายเท่าไหร่มันจ่าย 800 <laughs> จ่ายขั้นต่ำครับ
เจอมาแล้วนะครับ พวกเราเนี่ยวิ่งมาหาให้ช่วยดูเรื่องบัตรเครดิตให้หน่อย คุยไปคุยมา รูดบัตรเปย์ผู้ชาย อืม รู้ตัวอีกทีโอ้โฮหนี้ท่วม
เอามันก็ไม่
<chuckles>
ทำไงได้มันเป็นความสุข
<laughs>
เราใช้ซื้อความสุขค่าเดินทางนะปีนี้ใช่ไหมน่าจะประมาณทรงเดิมไหมค่าน้ำมันรถน่าจะทรงเดิมไหมครับพวกค่าบำรุงรักษารถล่ะบางคนไม่ได้เขียนแผนพวกนี้เอาไว้แต่มันต้องมีของมันต้องมีรถมันต้องมีแหละ3 เดือน4 เดือนไปศูนย์ครั้งหนึ่งใช่ไหมก็อาจจะทรงเดิมอยู่เหมือนปีที่แล้วไหมพวกค่าหอพักลูกค่าเดินทางลูกกรณีคนมีลูกไปเรียนไปพักหอพักนอกอย่างผมเนี่ยก็ต้องมีค่าหอพักค่าเดินทางของลูกมีพวกค่าเทอมลูกไหมเขียนไว้ยังว่าปีนี้ต้องจ่ายกี่เทอมมี summer ไหมมีเรียนพิเศษเท่าค่าอาหารหมาค่าเสื้อผ้าแมวยังเหมือนเดิมไหม
เตรียมค่ารักษาสัตว์ไว้ด้วยนะครับ
ค่ารักษามันจะป่วยไหมปีนี้ไอ้นี่คือฝั่งของปีที่แล้วเราให้คล้ายเหมือนปีที่แล้วไปก่อนโทรศัพท์เน็ตยังเหมือนเดิมไหม
โอ้โฮ
ค่าน้ำค่าไฟเหมือนเดิมไหมพวก
ค่าไฟนี่เขาจะมาขึ้นตอนหน้าร้อนแล้วลดให้เราตอนหน้าหนาว
นะครับก็ balance นะครับช่วงหน้าร้อนใช้เยอะก็
เออ
ขึ้นหน่อย
<chuckles>
<laughs> ทีนี้พวกค่า entertain ล่ะ
อืม
สังสรรค์กับเพื่อนงานเลี้ยงรุ่นอย่างผมนี่ก็เขียนไว้เสร็จปั๊บเลี้ยงรุ่นมีเลี้ยงรุ่นอะไรมั่งอะใช่ไหมตั้งแต่เลี้ยงรุ่นพวกทหารเราที่เรียนด้วยกันก่อนนะรวมเหล่า รวม3เราทัพอย่างน้อย3ครั้งใน1ปีจากนั้นมีสังสรรค์มัธยมไหมมีป่ะมหาลัยมีสังสรรค์ไหม
อืม
อีกรอบ <laughs> มีแผนเรื่องออกรอบตีกอล์ฟกับเพื่อนสักเดือนละกี่ครั้งพวกนี้นะครับจะมีอะไรครับอีกตัวที่คนไม่ค่อยคิดก็คือไอ้พวกที่เป็นรายเดือนทั้งหลายไม่มีปัญหาอะไรนะแต่พวกที่มีมาเป็นเดือนนะแต่ก็มาประจำทุกปีเช่นเบี้ยประกันชีวิตประกันรถประกันบ้านหลายคนมาเสร็จตกใจเห็นบิลบางทีนะใบแจ้งของบริษัทประกันส่งมาพอส่งมาเสร็จปั๊บแฟนก็เก็บแล้ววางไว้ไม่ทันได้เห็นใช่ไหมมารู้อีกทีตอนเตือนอีกรอบหนึ่งว่าจะเลยดิวหรือนะมึงตอนนั้นละช็อกละเราไม่ได้เขียนแผนว่าต้องจ่ายเดือนไหนใช่ไหมมันมาเป็นปีไงบางสำหรับคนที่ไม่ได้จ่ายรายเดือนนะพวกภาษีสังคมล่ะเหมือนเดิมไหมกฐินผ้าป่างานบวชงานแต่งงานศพทั้งหลายสปาบิวตี้เป็นไงครับยังเขียนแผนตรงๆประมาณปีที่แล้วอยู่ไหมพวกเงินให้ครอบครัวอาหารเสริมคอลลาเจนอยู่นะ
อืม
เงินพัฒนาตัวเองบางคนมีงบพัฒนาตัวเองมาเช่น
เอออันนี้ผมมี
อย่างผม ต้องมีซื้อหนังสือปีนึงกี่เล่มเข้าคอร์สสัมมนาปีเท่าไหร่
ใช่ครับวางไว้เลย
วางไว้เท่าไหร่นะครับงบวันหยุดเทศกาล
<laughs>
ปีใหม่เราเฝ้าบ้านหรือว่าต้องไปไหนสงกรานต์จะเฝ้าบ้านหรือไปไหนคือบางคนมันก็ไม่ไปตอนนั้นใช้ไปตอนไหนวันหยุดตอนนั้นใช่ไหม
มันไม่ได้ไงถ้าอย่างผมหรืออาจารย์ยังไม่ได้แบบเป็นพนักงานประจำเราทำกันอิสระใช่ไหมอาจารย์เราปีใหม่ผมนอนอยู่บ้านทุกคนไปเที่ยวกันไปเลย
ใช่แล้วเราวางแผนได้จะไปไม่ไปบางทีอย่างผมแม้กระทั่งผมเป็นแบบนี้แต่มันหนีไม่ออกเพราะน้องก็ทำงาน
อืม
อันนั้นก็ต้องไปพร้อมเขาในช่วงเทศกาลเหมือนกันแหละ
<chuckles>
ไปก็ไปบ่นกันที่ร้านอาหารไปบ่นกันที่ปั๊มน้ำมันคนเยอะชิบหายจะเข้าห้องน้ำเต็มแน่นไปหมดเมื่อไปหมดตรงนั้นแหละ งั้นงบเทศกาลยังมีป่ะ
อืม
พวกงบสมาชิกพวกบันเทิงในโซเชียล Netflix YouTube Premium อะไรทั้งหลายยังมีป่ะ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ผมเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งครับ
ค่าทรอน
ตอนนี้เราอินเทอร์เน็ตเราเข้าสู่ยุคที่จะต้องเสียเงินเพื่อใช้บริการแล้ว เราจะไม่แทบจะหมดยุคของคำว่าฟรีแบบสมัยก่อนแล้ว ตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนถ่ายแล้ว
นะครับ นี่ต้องเขียนแผนค่าใช้จ่ายพวกนี้นะครับเรามีเงินออมลงทุนแบบ DCA ที่เคยลงไว้ในปี 2023 ที่จะลงต่อเนื่องหรือเปล่า
บางคน
บางคนมีเนี่ยเช่น ฝากออมทรัพย์เป็นฝากโอนจากออมทรัพย์ก็ประจำอ่ะเดือนละ 2,000 5,000 ทุกเดือนก็มีบางคน DCA กองทุนรวมหรือหุ้นทุกเดือนก็มีครับ
ใช่ เอ๊ะหุ้นนี่บางคนปลอมตัวมา DCA เฉยอาจารย์ ติดดอยอยู่ <laughs> แล้วบอก DCA ไว้ <laughs>
นี่คือฝั่งที่เขียนค่าใช้จ่ายที่เคยใช้แน่ๆในปี 2023 และประมาณทรงๆเดิมทีนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายที่อาจจะต้องเพิ่มในปี 2024 ที่ไอ้ที่ต้องเพิ่มมันจะมี2อย่างนะโดนบังคับเพิ่มเช่นอะไรบ้างครับเช่นพวก Provident Fund กบขเพราะเงินเดือนมันเพิ่มไงก็ต้องถูกตัดเพิ่มขึ้นไปด้วยตามขั้นของเงินเดือนนะครับอะไรต้องเพิ่มอีกครับที่โดนบังคับเพิ่มเบี้ยประกันสุขภาพเช็คหรือยังว่าปีนี้เข้าเกณฑ์ต้องเพิ่มไหม
อ่ะมันจะปรับทุก5ปี
ทุกช่วงอายุ5ปีนะหมายถึงว่าไม่ได้ซื้อครบ5ปีแล้วปรับเช่นมันปรับตอนอายุ30 31แล้วไปปรับตอน36ไปปรับตอน41อะไรพวกนี้เราเข้าเกณฑ์ที่เบี้ยต้องปรับเพิ่มไหมแล้วเพิ่มเท่าไหร่ก็ลองเช็คกับทางตัวแทนที่เราใช้บริการดูว่าเราต้องเพิ่มเบี้ยเท่าไหร่ในปีนี้จะได้วางแผนกันไว้ถูกบางคนเห็นกลับไปที่ช็อกเฮ้ยไม่เพิ่มขนาดนี้กูเตรียมเงินไว้เท่าปีที่แล้วแต่มันจะมีต้องเพิ่มนี่พวกส่วนนี้ต้องเพิ่มอะไรบ้างนี้
ยิ่งอายุเยอะๆเนี่ยยิ่งแบบช็อกเลยเวลาเห็นเบี้ยค่ารักษามาที
ใช่นะเพราะไม่เพิ่มคือถ้าไม่วางแผนไว้ก่อนจะมีปัญหาไอ้ครั้นจะไม่มีค่ารักษาต่อในตอนที่เขาเพิ่มเบี้ยโอกาสป่วยก็ดันสูงขึ้นมาด้วยสิ
ปรับแรง อืม
เพราะอายุมากขึ้นโอกาสเจอโรคก็มากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนั้นต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าก่อนบางคนก็จะมีแบบนี้ทีนี้ค่าผ่อนบ้านปี 2024ต้องเพิ่มเพราะว่าทำเรื่องผ่อนเป็นแบบขั้นบันไดเอาไว้ไง
ครับ อ๋อ อืม
มีบางแบงก์มีเช่นช่วงแรกนะปีแรกผ่อนเท่านี้ปี2ขยับตอนนี้ค่อยขยับปี3แล้วก็มีแบบนี้อีกนะแต่ช่วงผ่อนแรกๆตอนผ่อนน้อยๆสบายๆใช้ชีวิต 2023ไม่เดือดร้อนพอปีนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมไม่ได้วางแผนไว้เป็นเรื่อง
สบาย <chuckles> อ๋อเขาปรับเพิ่มแบบแบงก์กำไร200,000 ล้านเอาเปรียบ อืม <chuckles>
เราไม่เพิ่มตามเขาก็จะมาเจอดราม่าในเรื่องของผ่อนเท่าไหร่ก็มีแต่ดอกไม่มีต้น
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
งั้นเรามีเรื่องนี้อยู่ไหมในเรื่องค่างวดบ้านที่ต้องผ่อน เพิ่มเป็นขั้นบันไดบ้างนะครับ
ครับ
นอกนั้นมีอะไรที่โดนบังคับเพิ่มอีกครับเรื่องที่ตามมาแน่ๆปีนี้ครับบัตรเครดิตที่เคยจ่ายขั้นต่ำ
อืม
เดิมทีก่อนโควิดก็จ่ายขั้นต่ำมัน 10% พอโควิดขึ้นมาเนี่ยมีการผ่อนผันให้เหลือผ่อนให้จ่ายขั้นต่ำ 5% ได้
อ๋อตอนนี้ปรับขึ้นแล้วนี่หว่า
ทีเนี้ยปีนี้เขาจะขยับบางแบงค์เริ่มมาแล้วบางบัตรมาแล้วเป็น 8%
อา
นะพอเจอ 8% บางคนนี่แบบเพิ่มมาแค่3 บางคนถึงช็อกนะพี่
รูดเป็นแสนปึ๊ดอื้อฮือ
ถึงช็อตเลยนะ <laughs> เขียนไว้อย่างว่าไอ้หนี้บัตรเครดิตที่ค้างเราต้องจ่ายขั้นต่ำต้องปรับเพิ่มกลายเป็นเท่าไหร่ต่อเดือนในตอนนะครับ
ครับ
คือฝั่งที่โดนบังคับเพิ่มนะนี่อีกฝั่งหนึ่งในปี 2024 มันมีฝั่งที่ควรเพิ่มหรืออยากเพิ่มไหม
อืมอยากจะทำอะไรเพิ่มหรือเปล่า
ใช่ไหม ใช่ บังคับเพิ่มอีกเรื่องที่ลืมไปพวกไอ้รถยนต์น่ะยางรถยนต์ปีนี้จะครบดิวไหมเนี่ย
อ๋อจานเพิ่งโดนไป
เนี่ยเพิ่งเรียบร้อย <laughs> มัน
<laughs>
60,000 โลไปแล้วอ่ะใช่ไหม
อืม
คุณจะครบ 60,000 โลปีนี้ไหมหรือว่ายางเริ่มมีรอยแตกแล้วล่ะพวกนี้เขียนว่าอย่างปีนี้ต้องใช้ไหมทีนี้ฝั่งที่ควรเพิ่มหรืออยากเพิ่มมีอะไรบ้างครับควรต้องเพิ่มเงินสำรองฉุกเฉินไหมเนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยเก็บเงินเพื่อสำรองฉุกเฉินเลยควรเพิ่มไหมควรที่จะเพิ่มเรื่องของพวกเงินออมลงทุนไหมถ้าคิดถึงแผนเกษียณจะอยู่ให้สุขสบายในตอนเกษียณมันควรต้องเพิ่มการลงทุนในปีนี้ไหมหรือเพิ่มเงินออมในปีนี้ไหมบางคนพลิกดูแผนประกันสุขภาพตัวเองไหมที่ซื้อไว้มันเป็นรุ่นเก่าว่ารุ่นเก่ารุ่นที่มันแยกค่าใช้จ่ายไว้เช่นค่าห้อง 3,000 มันเบิกค่ารักษาอื่นๆไม่เกิน 20,000 ต่อครั้งถ้าผ่าตัดไปดูหมวดผ่าตัดอีกทีก็เบิกได้เท่าไหร่แล้วต้องไปดูว่าผ่าแผลไหนได้เท่าไหร่ด้วยนะเดินเข้าโรงพยาบาลเสร็จนะไอ้ประกันที่ถืออยู่เมื่อไหร่ที่หมอสั่งแอดมิดเนี่ยสบายใจไหมกับประกันสุขภาพที่ถืออยู่นั้นควรต้องเพิ่มไหมถ้าจะปรับเพิ่มลองไปศึกษาปรึกษาตัวแทนหรือปรึกษาที่ปรึกษาการเงินหรือจะถามมาที่นี้ก็ได้ว่าของเราถ้าจะปรับเป็นเบี้ยประกันสุขภาพไปพวกตระกูลที่มันสบายใจหน่อยเช่นเหมาจ่ายไม่ต้องไปนั่งกังวลมันแยกอะไรเท่าไหร่นะเรามีสัก 500,000 สักล้านหนึ่งค่อยสบายใจแอดมิดโรงพยาบาลได้ไม่ต้องกังวลเนี่ยมันต้องใช้เบี้ยเท่าไหร่ควรต้องปรับเพิ่มเรื่องพวกนี้นะแต่บางคนต้องปรับเพิ่มเรื่องประกันชีวิตไหมเช่นเมื่อปี 2023 ก็เป็นไงก็คนเดียวอยู่กับหรืออยู่กับ2คนกับภรรยาแหละใช่ไหมปีนี้ภรรยากำหนดคลอดต้นปีนี้แหละ
อ้าวงอกมาหนึ่ง
พอคลอดมาเปรี้ยงเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมมันมีลูกมาเป็นภาระแล้วถูกปะ
เอาแล้ว
เราต้องรับภาระค่าใช้จ่ายลูกเกิดตายมาเป็นไงหมดควรต้องประกันชีวิตเพิ่มไหมล่ะ
อืม
อย่างต้องมีไหมเรื่องพวกนี้นะครับมีแผนจะต้องซื้อสินทรัพย์ใหม่ไอ้รถที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับมันพาเราไปถึงเป้าหมายไปคือมันพาเราไปไหนมาไหนหรือเราเป็นคนมักจะพามันไปไหนมาไหนหรือเปล่าตอนขับมั่งจูงมั่งเข็นมั่งถึงเวลาต้องเปลี่ยนหรือเปล่าตอนอย่างบางคนอาจจะอยากได้นาฬิกาใหม่ไหมล่ะ
อืม
ถูกไหมก็ไม่เป็นไรจะซื้อเป็นรางวัลตัวเองก็แต่วางแผนนะครับไม่ผิดมือถือแท็บเล็ตที่ถืออยู่อ่ะ
อ้าวเนี่ยตอนอัดเนี่ย
โอ้
Samsung S24 จะมาเห็นเขาว่าน่าจะเป็นปฐมบทของมือถือยุคใหม่ที่ใช้ AI เลยด้วยแหม
โอ้
น่าโดนจริงๆ
<laughs>
<laughs>
น่าโดนก็น่าโดนแต่ไอ้ของเก่าที่ต่อให้ไม่น่าโดนก็ต้องเปลี่ยนก็มีใช่ไหม
ปาทิ้งไปสิ <chuckles> โดนของใหม่ไปเลย <laughs>
<laughs> บางที มันไม่ได้เสียนะแต่มาอัปเดตเวอร์ชั่นไม่ได้มันส่งผลให้แอปแบงก์ก็ใช้ไม่ได้ไปด้วยไง
เออ ใช่ครับ ก็คือมันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของยุคนี้เลยอะครับ มันจะ Apple เพิ่งออกมายอมรับเองนะครับว่าiPhone 6 มั้งจงใจทำให้แบตเตอรี่ใช้งานได้น้อยลง เพิ่งออกมายอมรับครับ เขาบอกว่าเพื่อรักษาแบต
<chuckles>
<chuckles> เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับยุคนี้
ซึ่งเราหนีไม่ออกทำไงได้ใช่ไหม
อืม
มันโดนครอบงำให้จากไอ้ที่ไม่เคยมีกลายเป็นมีแล้วไม่มีก็ไม่ได้แล้วเลยทุกอย่างไปผูกอยู่ตรงนี้หมดเพราะ
ใช่ครับ
เนี่ยปี 2024 ถึงดิวถึงรอบจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ตรงนี้ไหมวางแผนไว้หรือเปล่าครับเรื่องนี้เราอยากจะพัฒนาตัวเองหรือเสริมสร้างทักษะในเรื่องอาชีพสำรองเพิ่มกันบ้างไหมในปีนี้ไปเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มหน่อยไหมใช้งบเท่าไหร่ดีนะครับแล้วก็หรือมีแผนท่องเที่ยวต่างประเทศไหม
อืม
จะใช้งบเท่าไหร่ดีบางคนวางแผนเก็บเงินปีนี้แต่ไม่เที่ยวปีนี้ก็ได้นะเก็บเงินเพื่อเที่ยวในปี2ปีข้างหน้าก็ได้นั้นควรต้องเริ่มเก็บเป็นยังไงปีเท่าไหร่ดีนี่คือตัวอย่างวิธีในการเขียนประมาณการค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ มีอย่างหนึ่งขอเสริมได้ไหมอาจารย์
ครับ
อันนี้มาจากเพื่อนผมเลยมันเรียกว่างบกันบ้า
งบอะไรนะ
กันเป็นบ้า
กันบ้าเป็นไง
มันคืองบฟุ่มเฟือยครับมันบอกผมว่ามึงกันไว้เลยเท่าไหร่ก็แล้วแต่มึงเลยหรือค่อยๆเก็บๆไปก็ได้แล้วจะไปซื้ออะไรก็ซื้อจะไปใช้อะไรก็ใช้ แบบเครียดๆมาก็ใช้
คือถ้าวางแผน ซึ่งโอเคไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าเราทำแล้วไม่ได้ส่งผลต่อภูมิคุ้มกันทางการเงินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะก็คือใช้อะไรก็ได้แล้วเหลือเป็นภูมิคุ้มกันทางการเงินเช่นมีเงินสำรองฉุกเฉินตกงานมีซ่อมรถมีนะอยู่แอร์ที่บ้านเสียมันต้องซ่อมไหมล่ะ
เออ ใช่ครับ อืม
ไม่ซ่อมก็เปลี่ยนใช่ไหมมือถือแท็บเล็ตเครื่องโน้ตบุ๊กใช้ไปใช้มาเป็นไงฮะ
อาเดี๋ยวว่าไม่เจ๊งก็อยากได้ของใหม่
ถูกไหมแล้วสมมติถ้าเรามีวางทุกอย่างหมดแล้วเสร็จมันมีงบให้ความสุขตัวเองที่เรียกว่างบกันบ้านนี่ก็โอเคนะมันต้องมีอ่ะใช่ไหมถ้าทำแล้วชีวิตมันดีขึ้นหรือทุกอย่างมันเราหาเงินเพื่อความสุขอยู่แล้วไง
เออ ใช่ครับของเพื่อนผมไอ้คนที่บอกเนี่ยงบฟุ่มเฟือยงบกันบ้าของมันเนี่ยมันเอาไปซื้ออะไรไหมอาจารย์ BYD Seal
แล้วโอเคก็เป็นความสุขเขาโอเค
ความสุขเขาผมก็เออโอเค <chuckles> หาได้เยอะก็ใช้ได้เยอะไม่ผิดเลย
ใช่ไหม ไม่ผิด ไม่ผิดก็ซื้อเสร็จไม่ได้ส่งผลกระทบการเงินด้านอื่นๆนะได้เลยเพราะมันก็คล้ายๆงบท่องเที่ยวนะใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นงบอย่างเมื่อคืนก็นั่งดูขบวนรถไฟสายอะไรเบอร์ลิน่าของอิตาลีที่วิ่งไปสวิตเซอร์แลนด์น่ะก็นั่งดูเสร็จน่าวางแผนไปเหมือนกันนะ
อืม
แต่ดูเสร็จก็มันก็ไหลไปอยู่ช่องไอ้ที่รถไฟหรูในญี่ปุ่นวิวสวยเหมือนกันนะแต่เที่ยวละ $6,000
<chuckles>
<laughs> แต่ขอไว้ที่อิตาลีไม่แพงนะอิตาลีสวิตไม่แพง ไปแพงในเนี่ยค่าเครื่องบินค่ากินเห็นตอนเวลาแวะจอดสถานีปลายทางไอ้คนที่ดำช่องก็เป็นฝรั่งนะเขาก็เปิดมาดูว่าแม่เจ้าไส้กรอกก็มันราคานี้เลยเลยช่วยกูด้วย
<chuckles>
แน่นอนถ้าวางแผนเอาไว้เราสามารถรับมือเรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าเรื่องการท่องเที่ยวต่างประเทศแม้ทั้งลีกาชิงก็บอกว่าแนะนำว่าควรเป็นหนึ่งในแผนการเงินเหมือนกันนะซึ่งเขาทำตั้งแต่สมัยที่เขายังจนนะเก็บเงินเพื่อท่องเที่ยวนะเพราะมันไปแล้วมันกลับได้พลังชีวิตกลับไปได้มาได้แรงบันดาลใจกลับมาไม่ผิดที่จะทำแบบนั้นครับแต่ผิดนะถ้าจะไปแบบไม่วางแผนรูดปื๊ดแล้วมาผ่อนทีหลังอะ
ไอ้ประเภทแบบอยู่ๆเพื่อนชวนรูดปึ๊ดแล้วไปเลยเนี่ยกลับมาผ่อนเนี่ยโอ้โฮไม่ดีนะครับอย่าหาทำ
เดี๋ยว แล้ว ดันเป็นกันเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เจอโปรทัวร์ไฟไหม้เห็นไหม
เออ
มันก็รูดเลยดังนั้นคราวนี้กลับกลายมาเป็นไฟลนก้นเราเนี่ยเห็นไหมทัวร์ไฟไหม้
โอ้ ผมเคยนะอาจารย์ไปญี่ปุ่นอะเมื่อ10ปีก่อนอะเออคุยกับเพื่อนแค่แบบอาทิตย์เดียวอะไปเลยอะแต่โชคดีตอนนั้นมีเงินสำรองอยู่ก็เอาตรงนั้นไปใช้
ซึ่งถ้าเกิดเรามีเงินสำรองแบบนั้นนะไม่ผิดการเอาเงินสำรองไปเที่ยวแบบนี้ผิดไหมไม่ผิดเงินสำรองฉุกเฉินนะไม่ผิด
อา
ดังนั้นที่ถึงบอกว่าในแผน เรื่องของประมาณการค่าใช้จ่ายควรต้องเขียนเรื่องแผนเงินสำรองฉุกเฉินแบบนี้ด้วยมันไม่ได้สำรองไว้เผื่อตกงานอย่างเดียวหรอกมันมีสำรองที่คิดไม่ถึงเยอะแยะไปนะซ่อมโน่นซ่อมนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเรื่องเงินสำรองฉุกเฉินนี่พูดกันได้อีกเยอะ
ใช้นี่มันมีหลายอย่างมันต้องมีซึ่งมันของมันต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินนะ
ครับ
ครับนี่คือตัวอย่างวิธีเขียนประมาณการค่าใช้จ่ายเพื่อนๆแล้วครับตอนนี้เข้าต้นปี 2024 แล้วเราได้เขียนประมาณการค่าใช้จ่ายของปี 2024 กันหรือยังเขียนแล้วมีค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่มันแตกต่างจากปี 2023 เยอะไหมพอเขียนได้เราจะได้วางแผนกันได้ว่าถ้างั้นค่าใช้จ่ายที่อย่างไหนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จะได้ตัดไอ้ที่หลีกเลี่ยงได้ไปถ้ารายได้เราไม่เพิ่มถ้าตัดไม่ได้ไปหาทักษะทำรายได้เพิ่มส่วนทำอะไรมีเยอะโอกาสมีเยอะในยุคปัจจุบันครับท่านที่อยากรู้ว่าควรต้องเริ่มต้นวางแผนทางการเงินยังไงนี่เป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นวางแผนการเงินนะถ้าอยากรู้นะครับแนะนำมาคอร์สสัมมนาที่พวกเราจะจัดกันเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับนั้นอย่างเดือนนี้จัดที่ไหนนะครับพวกเราสามารถดูในที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับหรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับหรือส่งไปให้คนที่คุณรักนะครับเขาจะได้ประมาณการค่าใช้จ่ายกันได้แล้วก็รู้ว่าปีนี้ควรจะวางแผนเบื้องต้นยังไงนะครับ
พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ